Feel Good ความรู้สึกดีๆ ที่มีได้ทุกวัน อาการปวดหัวเป็นอาการที่พบได้บ่อยๆ ซึ่งก็มีทั้งร้ายแรงและไม่ร้ายแรง บางคนแค่ปวดหัวนิดหน่อย ก็กินยาพารา หรือแค่นอนพักก็จะหายดี แต่บางคนกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะอาการปวดหัวสามารถเป็นอาการที่บ่งบอกถึงโรคต่างๆได้ ซึ่งบางโรคก็ร้ายแรงจนถึงแก่ชีวิต ดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่ามีโรคอะไรบ้างที่มีอาการปวดหัวเป็นสัญญาณเตือน เมื่อรู้แล้วก็จะได้รีบรักษาให้ทันท่วงที 1. มีไข้สูง เวลาร่างกายของเรามีไข้สูง แสดงว่าอุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น ซึ่งส่งผลทำให้เกิดอาการปวดบริเวณสมองของเราได้ ดังนั้นหากใครที่มีอาการปวดหัวมากๆ ก็ให้ลองวัดอุณหภูมิตัวเองดู ว่ามากกว่า 37.5 หรือว่าเกิน 38 ขึ้นไป แบบนี้แสดงว่าเรามีไข้สูงแล้ว แนะนำให้กินยาแก้ปวดลดไข้ หรือยาพาราเซตามอล ช่วยในการบรรเทาอาการปวดของเราได้ 2. กล้ามเนื้ออักเสบ บางครั้งอาการปวดหัวก็จะเกิดจากการอักเสบของกล้ามเนื้อบริเวณคอ บ่า ไหล่ ซึ่งถือเป็นอาการที่พบได้บ่อยๆในปัจจุบัน โดยเฉพาะคนที่นั่งทำงานเป็นเวลานานๆ หรือคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ มือถือ หรือแท็บเล็ต และถ้ายิ่งนั่งในท่าที่ไม่เหมาะสมแล้วล่ะ ก็จะส่งผลให้กล้ามเนื้อบริเวณคอ บ่า และไหล่ของเราอักเสบขึ้นมาได้ ซึ่งหากไม่ได้รับการรักษาหรือแก้ไขอาการปวดก็จะรุนแรงมากขึ้น จนทำให้เราปวดหัวตามมา ดังนั้นใครที่ปวดหัวแล้วมีอาการปวดร้าวลงไปที่บริเวณคอ บ่า และไหล่ แบบนี้อาจจะเป็นกล้ามเนื้ออักเสบ แนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์เพื่อหาแนวทางในการรักษาต่อไป 3. ความดันโลหิตสูง หลายคนมีอาการปวดศีรษะเรื้อรัง บางครั้งกินยาแล้วก็ไม่หาย แบบนี้อาจจะต้องลองวัดความดันดู เพราะเราอาจจะมีความดันโลหิตสูง จนทำให้เกิดอาการปวดหัว โดยอาการปวดหัวเพราะความดันสูง มักจะปวดในตอนเช้าบริเวณท้ายทอย และอาการปวดจะหายไปภายในไม่กี่ชั่วโมง การควบคุมความดันให้คงที่ก็สามารถช่วยลดอาการปวดหัวจากสาเหตุนี้ได้ 4. เนื้องอกในสมอง อาการปวดหัวจากการมีเนื้องอกในสมอง ผู้ป่วยมักจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วย ตัวอย่างเช่น มีอารมณ์ก้าวร้าวมากขึ้น หรือเชื่องช้า อ่อนแอ ขี้ลืม และความจำไม่ดี มีอาการตามัวและเห็นภาพซ้อน ชัก รวมไปถึงการอัมพาต หากคนใกล้ตัวมีอาการแบบนี้ให้รีบนำส่งโรงพยาบาล แพทย์จะได้วินิจฉัยโรคและหาทางรักษาต่อไป และสุดท้าย เส้นเลือดในสมองแตก หากใครที่มีอาการปวดศีรษะมากขึ้นแบบฉับพลัน ร่วมกับการมีอาการคลื่นไส้อาเจียน รวมถึงเริ่มมีอาการซึม พูดจาสับสน แบบนี้ต้องระวังเส้นเลือดในสมองแตก ใครที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน หรือตนเองมีความเสี่ยง ให้หมั่นสังเกตตัวเองให้ดี หากเจออาการแบบนี้ก็ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วนค่ะ กดไลค์เป็นกำลังใจ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ